ครับพี่น้องครับสวัสดียามมื้อแลงครับมื้อนี้มาเบิ่งรถไถสุเระติดคล้องครับพี่น้องเอาขึ้นบ่ได้ครับนำหาหมู่สนั่น
เพื่อจะมักเงินบ่กล้ายันยันคือทับหัวตาย
โอ้ <laughs> ยามมื้อแลงครับพี่น้องครับสวัสดียามค่ำครับพี่น้องอยู่กลางไร่มันครับเพิ่นเอารถมาดันดิน เอามาดันใส่หม่องโศกหม่องอันน้ำเซาะนะครับมันเป็นร่องบาดนี้รถค่า ยานมันปีนลงไปว่าซั่นเพิ่นว่าก็เลยไปนำเอาหมู่มาซอยว่าซั่น ถ้าเชฟใหม่พร้อมว่าเชฟใหม่จะเอารถไถสมมาดึง มันเจ้าของเพิ่นใจฮ้อนก็เลยไปนำเอาหมู่มาก่อนนะครับ กลางป่ามันพี่น้องครับเดี๋ยวขออนุญาตมาเบิ่งก่อน เฮ็ดจังไดจังให้มันลมซะเด้ รถไถฟอร์ดอย่างนี้พี่น้องเอ้ย รถสุเระค่าลมครับพี่น้องครับปีนแล้วครับ
ไปลมมันตกห้อง
ลงข้างหนึงตอนนั้นน่ะ
เออเจ้าก็เอาผาน
มันตกห้องมัน
โอ
เอาผานนี่เอา
ตกห้อง
้
ผานนี่ลงมันสิขึ้นอยู่บ่บ่ขึ้นนะเนาะ
ใส่ลูกพี่เบิ่งดูทางนี้ โอ้
เขาสูบอยู่น่ะ
มันพวงมาลัยมันยาก
ของไรมันน่ะจะมา
พวงมาลัยมันแข็งรถเจ้านั่น
ของไรมัน
ทางนี้บ่ใช่ปัญหาดอกทางนี้น่ะ
เอาพี่น้องครับมาเบิ่งนำกันว่าสิเอาขึ้นจังไดนะครับ พี่น้อง ใส่
มันลง
ใส่เคล็ดลับขึ้นแนวใดพี่น้องครับ
โอ้ยมันมัน
ขึ้นนั้นมันขึ้นได้แต่ว่าข่อยยานมันปีนทับหัวข่อย
รถ รถค่าครับเข้าไปบ้านเอื้อนหมู่เซลๆครับพี่น้อง ถ้ารถไถสม
เอาเอาเต็มที่ว่าแล้วครับรอหน้าบ่ปีนดอก
เชฟใหม่มา
เออเพราะว่าเดี๋ยวนี้นะ
รถไถสมเชฟใหม่มาว่าสิเอาดึงถอยหลังว่าซั่นแต่ว่าคันได้ไปหน้ามันก็ไปบ่ได้มันคาคู่
มือลงห้อง
มันคากันคู่ครับมันถลายตินี่
อายุมันบ่ลงว่างอยู่เนาะ
สไลด์ลง
นี่ครับนี่มันคาคู่ตัวนี้ครับแม่นเฮาขึ้นมาก็ดี
ลงว่างนี่ว่างเลย ไอ้ฟังไปเบิ่งอะ
โอ้ยบ่กล้าเอาขึ้นผู้เดียว <laughs> ย่าน
ไม่ไม่ฟังเลยมันเสยเลย
ย่านมันทับคอว่าติ โอ้ยมันโศกว่าไงเนี่ยข้างหลังเจ้าน่ะเย็น มันถอยขึ้นบ่ได้บอกว่ามันได้อยู่เด้เดี๋ยวนี้
ถอยอายุมันหมื่นตูนโลกตูนลง
โอ้มันไหลลงเรื่อยๆ
เออมันไหลไปจังซี่ญาติคือกันเนาะญาติมันทับหัวมันหลบทับหัวเฮ็ดจังได๋ตายหู
หมายถึงมันมันล้อมันบ่พัน ล้อมันบ่เกาะ
มันมันเกาะเกาะแล้วมันหมุนมื่นลงนะ
โอ้มันถลายมาทางพี่
เออมันสไลด์สไลด์ลงไปเรื่อย
ตรงนั้นมันเป็นหินเนาะนั่นเนาะเพื่อนมันเหยียบอยู่นั่นหินเด้นั่น หินดาน เอาแม่ท้องหินเจ้าจัดการแม่ สตาร์ทโลดบึ้นบึ้นบึ้นถอยโลดยกฟานขึ้นก็ใส่โลดตัวหั่น <laughs> มาพี่น้องครับมาเบิ่งรถไถฟอร์ดค่าครับพี่น้อง มันมันบ่แม่นว่าค่าแบบติดลมติดหยังครับพี่น้องมันมันมันลงมาโศกหินนี่ครับนี่ โศกหินมันเป็นโศกหมองน้ำไหลน้ำพัด นี่ครับน้ำห้องลงมาเป็นหิน ฝนตกเมื่อนั่นแหละครับพี่น้องน้ำไหลแห้งนี่ครับฟังทางนี้เบิ่ง นี่ครับพี่น้องโศกบักใหญ่เลยนี่ เพียงเอวจานลอยบนหัวว่าเพียงเอวมองในพวง เพียงเอือกพุ่นครับมองนี่ นี่ นะครับ เบิ่งรถคันไปจักสูงบ่สูงมองนี่ เพียงเพียงเลยครับ เพียงเล่านุ่มจานลอยไปครับมองนี่ โศกใหญ่พี่น้อง น้ำเซาะเป็นคลองเลยนะครับคนยางได้ซ้ำหวยน้อยพุ่นนี่ล่องลำมันลงมาล่องปลามันลงมานะครับน้ำเซาะขาดเบิดครับพี่น้องลงไปเลยพุ่นกลายเป็นห่วยทันทีเลยพี่น้องนี่เป็นหินเป็นหยังไปสิครับปุ่นครับลงไปพุ่นไหลลงไปลงน้ำนายพรานเยี่ยมไปกำลังเมื่อเพิ่นไถหน้าหดอยู่หันครับนายพรานนะครับอันนี้ให้มันสุเระครับนี่กำลังเขียวๆนี่เพิ่นเอาดินมาดันไว้เพราะว่าน้ำมองนี่มันเป็นทางมันขาดลงมาเพิ่นเลยมาดันไว้เพราะว่าย่านมันเสาะไปหอดให้มันเพิ่นมันสิขาดนะครับเพิ่นก็เลยเอารถไถมาดันไว้ดันดินโปกไว้นะครับรถไถบัดถอยสไลด์ลงมาบัดนี้มาติดค่าเลยครับพี่น้องบัดนี้ขึ้นบ่ได้ก็เลยว่าสิหารถไถสมหน่อยมาดึงขึ้นล้อหน้ากันติดกันแท้กันคู่ใหญ่ <coughs> แต่ว่ารถไถฟอร์ดนี่แข็งแรงบึกบึนอยู่พี่น้องซ้ำนี่บ่บ่สะทกสะท้านหรอกครับแต่ปัญหาคือว่าล้อมันถลายกับปูนกับหินนี่ครับมันสิถลายลงมาเรื่อยๆแต๊ดๆๆลงมาเรื่อยๆครับเพราะว่าการเฮาบืนมันบืดขึ้นไปเทื่อเดียวมันก็สิวิดอยู่อันนี้ก็สูงเติบครับนี่ <coughs> มามาเบิ่งวิธีการดึงขึ้นของเพิ่นบัดหรือว่าวิธีการถอยของเพิ่นเสียจังไดขึ้นออกแล้วบ่ลูกพี่
เหนือเอาไม้แล้วใส่
เอาไม้ใส่บ่
ไว้รอหน้ามัน
มาพี่น้องมาบัดนี้มาเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับเบิ่งกันแย่งกันพี่น้องเอ๋ยเนี่ยเพิ่นมาดันอยู่นี่ผู้เดียวเพิ่นดันดินกันไว้นะครับกันน้ำไปพัดลำมันเพิ่นท่อนมันเพิ่น
คือบ่เฮ็ดเอาท่อใส่โลด
ทอบ่ได้ที่เจ้าเบิ่งที่มันเป็นห้องขาดลงไปพุ่นเด้ทอบ่อยู่สิไปฮอดทอเจ้ากันเอาทอมาขวางมันนั่น
บ่แล้วเอาท่อล่วงลง
ยามน้ำมันแห้งนั่นแม่นเอาทอมามันก็บ่อยู่เจ้าเบิ่งรถเป็นร่องบักใหญ่นั่น
เอาท่อลงมาพุ่นโลดมัน
ทอเจ้าแล้วสิไปเลย
มันนี้เอาเอาดินถมบัดดินถมตรงเทิง
มาดันอยู่นี่แต่หึงล่ะนี่
โอ้ยตั้งแต่
มันเอาอีไถฟอร์ดมาดันอยู่แต่มันเวียนพุ่นบ่
ลงมาอยู่นะ
เป็นข่วงโคเลยนี่เด้ห้อยน้ำเซาะลงมานี่ใส่ล่ะไปใส่ล่ะ
คนแบกไม้มาอยู่
ว้ายใส่รถนะรถไถฟอร์ดบ่เป็นหยังงอนออกซ้ำนี่ตื่นตื่น <laughs> บ่กล้าครับบ่กล้าเว้าอยู่นี่บ่กล้าครับว่าง่ายคือรถมันสิขึ้นได้อยู่แต่คนบ่กล้าขับวันเถอะเอาง่ายๆซ้ำนี่ไป <laughs> เพราะว่าเพราะว่ามันรถค่าอีหลีบัดนี้รถมันสิขึ้นได้อยู่แต่คนบ่กล้าขับย่านรถพาปีนว่าซั่น <laughs> บ่เป็นหยังให้ลูกพี่ต้องอินเนาะลูกพี่เนาะกะว่าสตาร์ทบึ้มเป็นตะปีนโดดก็ควันรถแล้วเด้อมาพี่น้องมาลุ้นนำกันครับสิเป็นจังได
ลงมาจังซี่จังว่าตูดมาเรื่อยๆใช่ป่ะ
เออมันไหลเรื่อยๆแล้ว
ตูดมานี่ก็ค่อยมีโอกาสได้มัน เลิก
หมายถึงว่าตอนมันฟรีมันว่าล้อมันฟรีเห็นบ่ มันปืดปืดปืด
โยกขึ้น มันตีน้ำไหลลงมาเรื่อยนะ
อืม
ถ้ามันโยกได้แน่น้อยหนึ่งไพ่เนาะ
ที่แรกเขาก็โยกก็ได้ยินดูดลงไปเรื่อย
เอาลองมันก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหัวลอยลงมาที่โดด เอาหัวลงมาทางนี้
มันต้องดึงกระกรถไถมันดึงรถไถสวมบางไม้มาดึง อ่ะ
มันมาแต่วันนั้นแดง
เต้ หัว ไปจังไดจนค่ำจนมืด
เพื่อความปลอดภัยสบายใจ
ดึงไว้พร้อมติให้คนดึงไว้ติมันว่าสิดึงอยู่คนนั่นน่ะ
บริเรื่องสิบกต้นไม้เล็กน้อย
เอาเบิ่งพี่น้องเบิ่งเพิ่นเสียจังไดสูตรเพิ่น
เพื่อความปลอดภัย
<laughs> เพิ่นสิสูตรเพิ่นผูกไว้ประตูใส่ต้นยูคาบัดมันสิอยู่เจ้าบ่อีพ่อ
ไว้แล้วเอาประคองไว้เสื้อ
โอ้ประคองไว้เพราะมันบ่นี่ระวังสิดีดใส่ตานี่แหละ แล้วจันเราสิหามุมหลบดอกพี่น้องครับอันตรายซะเหลือเกินจักเฮ็ดแนวใดไปสุเละ อ่ะ
เนี่ยผู้บริการยังไกลบัด
บ่แล้วสิมาเบิ่งให้พี่น้องได้เบิ่งนำเทื่อเสียขาดเพราะบ่ได้ดีดตามือกล้อง <laughs> อ่ะเดี๋ยวเพิ่นสตาร์ทเครื่องมาพี่น้อง มัดไว้จังซั่นเลยติ โอ้ดึงไว้ซะก่อน
จ้องก็ได้ปานนั้นให้ยิ้มจ้องไอ้สิ
โอ้ให้อินจองพร้อมให้อินจอง <laughs>
นี่สิครับบ่
ท้องอินจองเจ้าหรือเจ้าสิครับ แต่เจ้าขับบ่คือดอกบักสุเลมันบ่สิถือพวงมาลัย เผาเยอะเผาเยอะ
นี่ยังไม่ครับในผู้เดียวรถคันนี้
เจ้าต้องเร่ง เครื่องแล้วก็ ทั่งขึ้นเบิ่งโลดเทื่อเดียวโลดบ่ให้มันบ่ให้มันโยก
วะคุณทางนี้เดียวอยู่นะ
แม่นบ่ เอาเบิ่ง โอ้ยยานอวกาศขึ้นแล้วพี่น้องอพอลโล คือยกหัวมันจังซั่น เฮ็ดจังไดเฮ็ดจังได สิเฮ็ดแนวใดเดี๋ยวนี้ โอ้สิเอาหลักใส่หั่น ห้องล้อบ่ โอ้ยมันตะฟงใส่คนแท้น้อบัดนี้น้อ ได้บ่
ไปไปก่อนห้องข้างบนเออ ห้องไหนบน ไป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 ยังไง
วันตกลงมาได้
ไปมันตกลงมา
เอาบอกพี่น้องครับเพิ่นเฮ็ดจังได
เออ
เอาลองเบิ่งดู
เดี๋ยวเด้อเด้อ
<laughs> เล็กๆไอ้เอ็นออกมาพี่ ถอยถอยเฮาให้เพิ่นเฮ็ดเอา เอาฝานขึ้นได้ล่ะฝานไถอ่ะ ยกฝานขึ้นก่อนเด้อ เอา ไป ไหลแล้วไหลอีกแล้ว
เตะลงไปเลย
มันถลายลงมาอีกแล้วตัวนี้
ดันนั่นนั่นบ่ได้บ่
ข่อยว่าเดินหน้าบ่ดีบ่หลังมัน
เดินหน้าเลย
เดินหน้าซะ เพราะหลังมันค่าแล้วเนี่ย เดินหน้าเขาป่ามันไปเลยพุ่น สิคือกลัวว่าจักข่อยว่า ห้องอยู่บ่สุเร ถอยหลังบ่ได้แล้วครับพี่น้องครับบัดเฮาสิเดินหน้าเอาครับ เอาลองเบิ่ง อันตรายถอยหลังมีแต่สิมื่นมาทั้งจานลอยอยู่พี่ครับพี่น้องมันสิสไลด์สไลด์มาเรื่อย ลองเดินหน้าเบิ่งสุเรศนะคือแล้วล่ะ
น้อยใช่เออใช่ใช่บัด
เอาเบิ่งพี่น้องครับว่าสิเดินหน้าครับบัดนี้ เออแก้เสือกเลยเด้อหั่น เอาเบิ่งพี่น้องแก้เสือกแล้วว่าสิลองเดินหน้าเบิ่งว่าซั่น พอถอยหลังมันพักใหญ่ซะเหลือเกินถอยยากครับพี่น้องมันเกินหิน มันคันมันเป็นดินบ่เป็นหยังพี่น้องมันเป็นหินครับมันแข็ง ล้อมันสไลด์นะครับ เอาเดินหน้าเบิ่ง ไป
ไหลบ่ไหลบ่ไหลบ่
บ่บ่ บ่ไหลบ่ไหล บ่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  บ่ได้บ่ได้บ่ได้ บ่ได้บ่ได้เดินหน้าบ่ได้ ตัวเลเดินบ่ได้เลยนานี่ นาข้างนะฮัน ดินมันลมถอยหลังเบิ่งถอยหลังเบิ่ง บ่ได้บ่ได้บ่ได้ลงแล้วลงแล้วนาน
เอาลงไปนี่ลง
บ่ได้บ่ได้ยังว่าไปนาข้าละลูกบวงละบัดนี้
ตกข้างหน้าตก
ตกแล้วไปบ่ได้เลยบัดนี้
ไม่ได้
ถอยหลังสถานเดียวโลดบัดนี้รถลาก
เอาไปมีดลง
ว่าว่าเดี๋ยว
มาต้นนี่บ่
ลมแล้วเด้นั่น
เอาไม้มาใส่อีก
เอาล่ะครับเปลี่ยนแผนใหม่บัดนี้ขุดดินซะนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย อู้ มันยากน้ำก้อนหินนี่ล่ะพี่น้อง เนี่ย โอ้ย ตกลงมาบัดนี้มันถลาย นี่ครับพี่น้อง ถลายอย่างคักเลยครับ คันคันซ้ำดินนี่ไปได้ครับรถไถฟอร์ดบ่มีปัญหา แต่ว่ามันเป็นผักสูงบัดนี้ถึงเป็นหินบัดนี้ ปีนก็บ่ได้ครับมีแต่ไหลลงมาทางทางมันค่อย เอาค่อยแก้กันไปพี่น้อง กันได้รถมาลากกันนี่สบายเลย พอพอลองถอยเบิ่งสุเล่ถอยเบิ่ง น่าจะได้อยู่นะบัดนี้ ถอยถอยถอย โอ้ เป็นตะขึ้นยากซะเนาะ บ่ไปเลย เรียบร้อย เดินหน้าเบื้องหน้าเบื้องหน้านะ บ่ได้ล้อขวางมือขึ้นพวงมาได้นะ ล้อมันขวาง เสร็จ <laughs>
พี่จะเอาล้อผมนั่งล้อเอา
โมแมนล้อฟังนั้นฟรีหรอกพี่เป็นถอยก็ถอยบ่ได้วันพักสูงโพดหมองนี่เบิ่งแล้วว่างั้น
ซาลูกบินนายคอยด้วยอยู่นะ
ล้อฟังนี่บ่ตีงแต่ว่าล้อฟังนั้นฟรีเลยล้อใหญ่นั่น
เกี่ยวขัดเดียว
มีทางเดียวครับพี่น้องนั่นก็คือ
รถมาดึง
รถมาดึงครับพี่น้องครับ
รถเข้ามันมาครับ
นี่สุเละฟังนี่มันกินดินบ่ได้เห็นบ่นี่
เห็นเนาะ
เนี่ยมันขวดบ่ได้เลย ก้นลงเลยนี่บ่คือแล้วล่ะ เพอทางนั้นมันมันเลิกโพด มึงติล่ะ พูดน่ะจนเป็น เอียงไปเครื่องขั้นแหละมาเบิ่งทางนี้จังฮู้
โอ้ยว่าตกใจแล้วพี่
เอามันเอียงไปเครื่องขั้นแล้วดิเฮ็ดจังได๋ปีนหลังแข้งอยู่นี่ เบิ่งล่างนี่ติล่ะปีนหลังแข้งอยู่นี่
โดดเลยกูโดดลงเร็วไหนไม่ใช่โดดได้เลย
<laughs>
ขาของขาของแข้งของตัวไปไม่ได้
ต้องเอารถมาดึงเดี๋ยวโทรหาเพิ่นมาดึง
ตัวไหว
บ่คือดอกลูกพี่อย่าไปอย่าไปขุดนะจังได๋ก็บ่คือแล้วล่ะบ่ขึ้นดอก
ขุดไปขุดลงให้ไฟซื้อนี่ยินนี่
นี่บ่
เออรอดแล้วก็ขุดให้ไฟมันต่ำๆมึงดู
มันไปบ่ได้นะคอยเบิ่งเลยเดี๋ยวนี้
เอ อ
คันว่าเดินหน้าสถานเดียว
สิเดินหน้าไปเลยนี่บ่ถอยเลยสิเดินหน้า
ถอยบ่ได้แล้วถอยน่ะฟรีแล้ว
เซโลครึ่งบ่ขึ้นพอดีทางแห้งก็ปึ๊บผมหัวตายแล้ว
อันนี้สุดแล้วบ่เนี่ยฟานไทยเจ้าดันขึ้นสุดแล้วบ่นี่
เออมันน่ะ
โอ้จนเกยดินเนาะ
นี่คันเออคันบ่มีจะถึงก็สบายนี่
อืม
ลงมันเอา
ไปเอาล้อลง
บ่คือแล้วล่ะไปเอากระจก ถ้ารถซุ่มหลังก็บ่มาจักเทื่อสิเข้าไปในบ้านบ่ไปนำแหน่ เดี๋ยวขออนุญาตไปเสียบไฟอยู่เฮือนก่อน มันค่ำแล้วเด้สิเอาโคมมานำ ถ่ายอยู่นี่เด้อลูกพี่เจ้า <laughs> โอ้ยเนาะนายแต่เด้บาดมันค่าเลยเคียงเดี๋ยวพี่น้องเข้าไปในบ้านเอาบักกระจก เอาหยังมากดก่อนครับพี่น้อง อาจารย์ลอยสิไปเสียบไฟอยู่เฮือนน้ำค่ำแล้ว นะครับ ไปไป ถ่ายจะข้าวเด้อลูกพี่เด้อเดี๋ยวลงมาใหม่เด้อ เอาละครับกลับมาแล้วพี่น้องบาดนี้ <laughs> หูยค่ำแล้วมืดแล้ว
มันคงอยู่บ่เลย
เมื่อวานได้ขายปลาสองตัว
ไปคนละซา
ขายให้อัน
คนละซา
อันจุ๋ม
บอกว่า
มาในอันปลาหมูมาเอาเบิดบาดนี่ ก็เลยว่ามื้ออื่นจังสิสั่งเพิ่นมาแต่เช้าปลาหมูเพิ่นสิเฮ็ดไปเลี้ยงคนงานเพิ่น
อืม มันมัน
ก็เลยว่าเออเดี๋ยวมื้ออื่นผมสั่งให้แต่เช้ามาเอาแต่เช้าเด้อปลาซั่นดอกโอ้ฟ้าเหลื่อมบ่ทางนั้น โอ้ยอันตรายแต่ว่าฟ้าวไหมเฮาฟ้าวไหมเฮา โอ้ยมาติดลมยามยามค่ำนี่ เอ้าไปจังไดลูกพี่บาดนี้ไปตะขึ้นอยู่บ่เฮา เดินหน้าอย่างเดียวเนาะ โอ้ยกลจนมนหมดพี่น้องเอ้ย เอามามา ยกอีกยกอีก เออขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนยังถอยไปพุ่น เดินหน้าก่อน เออขึ้นมาเลยเออขึ้นมาอีกอีกพวงมาไล่มาทางข่อยแม่ หมุนมาทางข่อยไปล้อหน้าหมุนมาทางข่อยไป
ลงไปเลยเลยปะ
เออได้ได้ เออพ่อพ่อพ่อ <laughs> เดืองเลยเว้ยยานได้ ล้อหน้าเขินหมุนริ้วๆเลยบัดนี้
เสียว
มา ขึ้นก่อนขึ้นก่อนจะไปทางไหน พ่อพ่อพ่อ มาเลยกลับไปทางพุ่นมาดิ
หาแม่หาแม่ห้องไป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  อยู่อยู่ตรง ตรงไฟเมฆเด้อไฟเมฆไฟพอดี ไม่ครับไม่เก่านะ
โอ้ทางนี้ก็ห้องได้สุเละ ทางนี้ก็ตกห้องกันพี่น้องครับนี่หลุมบางใหญ่เลยนี่ โอ้ย
ตรงไฟเมฆเด้อ
โอ้ทางหลังบักเลิกเลยครับบัดนี้ ถอยตรงเลยสุเละ ถอยตรงไปทางพุ่นเลย
หัวไปเลย
เอาเปิดแฟลชให้ ถอยถอยลากยาวๆเลย มันสิลมมันสิลม ไปไปได้อยู่ได้อยู่ โอ้ยคือไปตั้งหนาไปเรื่อยบัดนี้ โอ้ยข้าอยู่นี่บาดนี่ ทางไหนทางไหนบาดนี่ เดี๋ยวไปเบิ่งทางบุญให้ก่อน โอ้ยเดี๋ยวทุเรศเดี๋ยวมันก็ดันหนาไปเรื่อย เดี๋ยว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  ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเนี่ยมาหาห้องทางนี้ก่อน ถอยป่ะ เอาถอยถอย ถอยยาวเลยยาวเลย ยาวไปยาวไป ยาวไปยาวไป
ถอยไปเลยถอยเลย
ไปเบิ่งฟังนั่นไหนก่อน โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วกระจกกระจกนะ
เอามาลงถมนี่บ่ เพราะว่ามันไปได้ละลาบาทนี่โอเคแล้วขึ้นแล้ว
ไปไปไปพัดยัง
ได้แล้วได้แล้วบาทนี้ยาวเลยบาทนี่แน่สองคนฮอตมา เอ้ยพลาเอ้ย ขึ้นได้แล้ว โอ้ ถอยยาวเลยยาวเลย ส่งไปโลดจะหยุดไหม แห้งจมมาเนี่ย ก็หน้าที่จมมาเนี่ย โอ้ พ่อพ่อพ่อสเลพ่อพ่อพ่อ พ่อก่อนพ่อก่อนพ่อก่อน พ่อขึ้นพ่อขึ้น การมันลากเงาแต่ที่แรกมันขึ้นอยู่ว่ะ
เป๋ลงพี่เลยเป๋ลงอีกเลยจะว่ามัน
นั่นแหละ มันเงยลงมาอีกที่นี่ มุนเอเล่บาทนี่
สิลากยาวแล้วมันเป๋มาจะมาเดินงาไปอีก
โอ้มันไหลมาอีก
เออมันบ่ขึ้นไปแล้วคุณ
ถอย
โอ้ย
หานี่คนใกล้ๆนี่
มันลากเงาได้อยู่งันโอ้ข้าไม่ว่าจักแหละ เอาไหมเอาไหมเอาไหมใจเย็นๆใจเย็นๆยังไม่ข้ามหรอก เอาเปลี่ยนคนขับบัด พอไหมพ่อถอยถอยไหม
ระวังไม่เด้อระวังไม่
ถอยยาวเลยถอยยาวเลย เปลี่ยนคนขับครับบัดเดี๋ยวเสียบไม้เพิ่นมา ทดลองเบิ่ง แน่ เสียมเสียมมันตาเสียมเสียม อ้าวถอยยาวเลยบาดนี้ อ้าวไปได้แล้วเอ้ย ไปเลยไปเลย โอเคเรียบร้อย
เก่งบ่
เกิดแล้วพี่น้องเกิดแล้วบัดนี้ พอแล้วพอแล้วมันสิตกอีกพอแล้วมือจังเฮ็ด <laughs> เอาเป็นได้แล้วพี่น้องบัดนี้ โอเคครับคลิปแรกนี่จนคำจนมืดพี่น้องเอ้ย <laughs> มาดันกันครับรถค่าครับพี่น้องครับอ้าวโอเคขึ้นเรียบร้อยพี่น้องครับคลิปนี้ทีมงาน มาครบทีมเลยขึ้นเรียบร้อยครับ ตกหลุมโศกบักไงนึงเว้ยขึ้นยากตี้ โอเคเรียบร้อยครับคลิปนี้เบื้องรถไถ เอาขึ้นน้ำกันพี่น้องครับ พ่อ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 มองเก้าได้นั่น ไปไปถอยขึ้นมันมองเก้าอีกแล้วเนี่ย เออ เอาละเอาละเอาละโอ้ยมันจะฆ่าอีก <laughs>
ว่าอะไรจะมาไก่หมองเก้านี่
พ่อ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  เอาไปไปเข้าบ้านมานี่เสร็จสับเรียบร้อย เข้าบ้านเรา นะครับ โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับเสร็จสิ้นภารกิจสำหรับรถไถค่าเมื่อแล้วพี่น้องวันนี้ป่ะเมื่อเมื่อครับ